หยุดหยุดหยุด <laughs> JPG คุง JPG คุงกระเด็นไปนู่นเลยแหละกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมนะหมามุ้งเงียคุงนะวันนี้เป็นเกมเก่าและแต่สนุกคือ SmackDown หรือ มวยปล้ำชายเกเรนะเกมนี้สำหรับใครที่แบบเกเรนั้นถึงจะเล่นได้นะ มา อันนี้เป็นโหมดตะข่ายเราจะมาเล่นอยู่ในตะข่ายกันโอ้ไม่ตัวนี้อีกแล้ว
เน้นกระทืบเมื่อกี้ใกล้โดนกระทืบ
พี่มันตึงอะต้องอ่อนให้ไงเธอพี่ไม่อ่อนอ่ะคนเขาจะหาเก่งเกินไปไง ขึ้นเลย มา
แป๊บนึง
เน้นกระทืบเมื่อกี้ทำอะไรไว้เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำเอ้ย อุ้ยเอ้ยไอ JPG คงไปแล้ว หมาทางของ แง่คุณครับ เน้นกระทืบแบบตาเนี้ยเราจะกระทืบปันเนี่ยโอ้ยผมขอโทษพี่ผมพี่ ปวดโอ้ยเฮ้ยเอ้ยขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
เอาเฮ้ยไปกันหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ตกมา
แป๊บนึง
เฮ้ย JPG คุงหยุดดี โอ้ย โอ้ย ไอ้กำลังมอง JPG คุงอยู่ดีเลย เฮ้ย JPG คุง JPG คุง เอามาถึง เฮ้ยเดี๋ยว มึงขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้วโอ้ย ต้องตาย ไป เดี๋ยวเอาไม่เหม็นไข่เหม็นไข่ ชีวิตโอ้ยกลิ่นตูด โอ้ชีวิตไม่โอ้ไม่นะไม่
ไปเร็วดิ
เฮ้ยไม่ใช่ทางนู้นไม่ใช่ไม่ มา
ห่วงห่วงแต่จะมาฆ่าน้องอ่ะ โดน โดนไอเจพีทีคุง
ชีวิต อันนี้ด่านเป็นด่านแบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะด่านแบบไปหยิบไอ้เข็มขัดคือเราต้องทำการไปหา บันไดแล้วปีนไปหยิบเข็มขัด ด่านนี้ง่ายๆแต่ยาก อันที่เป็นด่านแบบง่ายๆแต่ยากมากบอกตรง
แค่หยิบบันไดมาแต่บางทีจะขึ้นไป
แต่ผมชนะแล้ว ไม่โม้แต่จริงเอาปลาทูไปหนึ่งตัว นี่แรนดอม ครับอย่างไรนะครับ นี่ครับเราคนที่เขาฉลาดนะเขาจะทำตัวอย่างนี้ครับ เขาจะไม่เข้าไปอยู่ในฝูงชนนะครับ เฮ้ยอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร จะทำอะไร
อุ้ยซันอันนี้พี่ตอนกรรมการ
ไอ้ปลากระโดนไอ้ปลากระโดน ไอ้ปลากระโดน โอ้ยอ่ะโดนปลากระทืบโดนปลากระทืบ ไอ้ JPG ตาย ตายไอ้นี่ ตาย ตาย
ซันปา
ตายเออเฮ้ยโดนแย่โดนแย่เออ
อยากให้มีฝั่งมั่งอะ
ไม่อะ
เพราะว่าบางทีมันก็ต้อง
โยตูม
ดื้อเท่าไหร่แล้ว
ตาย
ไม่อยากโดนดึง
ตายเฮ้ยมันถือค้อนโอ้โห ขอมาทุบเลย หนี
ซัน เรา จะไม่ฆ่ากันเนาะ
ไม่
โอ้ย
ตายตายตายตาเมื่อกี้ทำอะไรครับไอ้ตาไอ้ปลาไอ้ปลาอย่าปลาปลา
เราเป็นมาโพนี่รักกันนะ
เออ มาลิตโพนี่เลยนี่ไม่ใช่มิตรภาพมาลิตโพนี่มาลิตปุซี่ ได้เจ้าจะได้รู้ อุ้ยใครโยนอะไรอะใครโยนอะไร อุ้ย ช่วยด้วยอุ้ย JPG คุง JPG คุงมันร้าย ไม่เออ หยุดหยุดหยุด JPG คุง หยุดหยุด JPG คุง JPG คุงกระเด็นไปนู่นเลย อุ้ยไอ้ปลาไอ้ปลายาไอ้ปลาไอ้ปลา ข้าม JPG คุงกระเด็นไปนู่นเลย
อะไรเนี่ย JPG กูไม่มีใครมาต่อยด้วยก็ไปต่อยเขาอีก
เฮ้ยไอ้ปลาเจ้าแล้วไอ้ปลา เวียงไป ย่า อ่ะปัน ไปคุยกันลากมุงเถอะ โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรมาฟาดหลังโอ้ยโอ้ยสะดุ้งเลยเมื่อกี้ ฉันใหญ่สุดตาย เร็ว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 ไม่ไม่ไม่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เออดีมากไอ JPG คุงโอ้ยเดี๋ยวเปิดอย่ามายุ่งอะไรตรงนี้
เนี่ยซันกูจะฟอร์มเด็กดี
เฮ้ยเจ้าปลา ไอปลาไอปลา
<laughs>
วีลาก่อน ไอ JPG คุงกระเด็นตรงนู้นแหละ
โอ้ยซันเนี่ยไปสู้ไอ้เจวีจีดิ
โอ้ยเฮ้ยมันจะแบบแล้วเออไปแล้วไปแล้ว ดูปันก็ดูปันไงปลาดิ ไปคุยก็ลากมามั่ว โย โอ้ยมันจะไปทุบ ต้องมาด้วยไปทุบ ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยตอนนังร้อนเจวีจี
พี่โดนป่างัดอยู่ในไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้ยปวดหลังไมเกรนขึ้นเลย อะไรปลาทำอะไรอ่ะ
ซันช่วยน้อง
มาช่วยส่งขอได้
ไม่หรอกเดี๋ยวถ้าน้องลุกน้องยื้อให้
ฮะหมดเวลา
ทำไมไม่ตั้งไว้ไม่มีเวลา
มาเอาใหม่ ปลาทอง
อ่ะ
<laughs> ดูตัวที่ปลาไปดิ <laughs> ตัวกระทืบยาวมาก เอาไปจริงนะ
Go back go back go back โดนกระทืบตาย
นี่อบังนี่ดูอบัง นี่บังโอ้โหบังเกเร บังพร้อมจะเกย์ทุกคนของสด
ที่มาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีหลายประเทศ
ทำไม
โอ้โหทำมีอาวุธอย่างนี้ เอาทำไมวิ่งไม่ได้ด้วย เอา อ๋อเพราะว่าทำไมวิ่งไม่ได้มันโดนล็อกคออยู่ โอ้ยเอาบังนอนตายเลย
อุ้ย ซัน
โอ้ยบังไม่เจอนะ ตูมเย่บัง
แล้วอันนี้มันเอาอันนี้มาทำไมอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ปลาไอ้ปลาไอ้ปลาเหลือปลายกบัง ปลาที่ด้วยไอ้ปลาทองปลาทองกับปลาทู
เรามีปลาทีไหม
ปลาไฟปลาซิกด้วยแหละอุ้ยโลปลาทองเตะคอ อ๋อเนี่ยมันมีเข็มขัดน้ำมนต์ ตูมไม่ตายซะหลังหัก
เฮ้ยปลา
เฮ้ยยายายา ปลาทู ปลาทูกระเด็นเลย โอ้ยช่วยด้วยปันโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยอ๋อ อ้า อู้โหกระโดดเทะ กระโดดเทะอะไรคือกระโดดเทะ ช่วยด้วยช่วยบังด้วย
ซันน้องโดนลมช่วยด้วย
โอเคขอให้หมดไอ้ปลาทูปลาทองปลาทองปลาทูปลาทูปลาทองปลาทองปลาทูปลาทูปลาทอง
เอา ล่าสุดปลาทูปลาทองต่อยกันแล้ว
อู้เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ย เฮ้ยช่วยด้วยนะปลาทองอุ้ยปลาทองด้านหลัง
เดี๋ยวจะฆ่าน้อง
อัดปลาทองอยู่ อุ้ยใครหน้าแตกอ่ะอุ้ยปลาทองตาแตกเอ้าปลาหน้าแตก ปลา <laughs> ทองปลาทองค่ะไม่ปลาทองปลาทู
โอ้ย ปลาปลาทีปลาโฟปลาปลาไฟปลาซิกปลาเซเว่น
ปลาทองปลาทูปลาทองกับปลาทูปลาทองกับปลาทูไอ้นี่ก็ปลาเอ้ยมันปลาทูปลาทูต่อ โอ้ยอะไรเนี่ยชีวิต โอ้ยโอ้ยน้องปลาทูเตะ เตะปลาทู
เอ้ยปลาทองนี่ก็
ปลาทูปลาทูโอ้ยกรรมการหน้าทีมเลย
เหิมเกิน อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ใช่กรรมการอันนี้น้อง
กรรมกร
เอ้ยซาซันเอ้ยปลาทู เอาซันทำดูปลาทูไปเลย ซัน
Let's go ตูมโอ้ยหลังดอก
ซันทำดูตัวน้องกัน
โอ้ยอยู่บนเตียงแล้ว
เตียงผู้ป่วยโรงพยาบาลศรีธัญญา
โอ้ย บางตุย
ซันทำดูนี่
ให้มาดูพี่ก่อน เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยกดโอดิ
โอ้ยยิงไม่ได้
เฮ้ยกดโอดิ
เฮ้ยไม่ปะทูปะทู
ไอ้ บอกให้กดโอกดโอ
ร้อง
กดโอ
ร้องไห้
กดโอ
ปะทูบูไอ้ปะทู โป โป สำหรับวันนี้มุ้งแง่คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ ผมบอกแล้วผมมันเก่งเกินอ่ะผมต้องแม่นแบบเธอ คือแบบผมเล่นนานมากแต่ผมแบบจะคนจะหาว่าผมเก่งเกินเนี้ยเดี๋ยวหาเอาช่างเถอะเรามันไม่โมแล้วครับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแบบทีหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ เมนโตด บ๊ายบายครับ